โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ เหมือนเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ เฟรนซีนะครับทุกคน ก็สำหรับเฟรนซีตอนนี้ก็เป็นซีซั่น2แล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้นะฮะเขาได้ทำการปรับมาใหม่ก็ของโปรโมชั่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับโปรโมชั่นหลักนะฮะทุกคนนี่ฮะให้ดูไว้ก่อนแล้วจำไว้นะครับเพราะว่าใครตามผมมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับผมเฟรนซีจากคลิปนี้นะครับรับไปเลยครับผมโปรโมชั่น150 บาทใหม่ฟรีก็คือได้นะครับทุกคน 15 GC บอกเลยว่าย้ำว่าก่อนว่าทำไม GC ได้น้อยแต่บอกเลยว่า GC เซิร์ฟนี้นะเป็นของที่โคตรมีค่าและราคาแพงเดี๋ยวผมไปบอกว่าทำไมนะฮะทุกคนจำไว้ก่อนว่าตามมารับโปร150นะครับทุกคนก็คือได้เนี่ยทุกอย่างตามนี้เลยนะครับทุกคนโอเคนะเพียงแค่แบบว่าเข้าในลิงก์กลุ่มเฟรนซีใต้คลิปนะครับผมแล้วก็แคปภาพที่ดูคลิปผมอยู่แล้วก็สมัคร ID ที่เรียบร้อยนะโพสต์ลงกลุ่มแล้วเขียนว่าตามผมมารับไปเลยครับผมโปร150ใหม่นะครับและยังไม่พอถ้าใครอยากจะสุดเรื่องได้ตัวละครแล้วก็ได้ของต่างๆอีกก็ไปแชร์กลุ่มนะครับเพราะว่าแชร์กลุ่มเนี่ยรับเป็นโปรโมชั่น500 บาทเก่าฟรีพร้อมกับตัวละครเช่า1วันนะครับแล้วก็เซตนี้นะครับ302เซตทุกคนโอเคพอกันแล้วเดี๋ยวผมแปะลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้คลิปนะครับทุกคนที่สำคัญคือก็บอกว่า GC มันสำคัญตรงไหนเดี๋ยวค่อยๆพูดไปแล้วกันให้ดูของในกล่องนะที่ของในกล่องนะทุกคนนะฮะของในกล่องก็จะมีตั้งแต่50ก็คือกล่องกากก็จะเป็น50จนถึง90ใช่ไหมไม่ใช่สิไม่สิของกากมี50ถึง S บวกนะครับก็คือดีสุดในกล่องกากส่วนกล่อง150กล่องดีหน่อยขึ้นเนี่ยก็แบบว่า ตั้งแต่300จนถึง SS บวกเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ผมจะได้อะไรบ้างแล้วก็นี่คือโปรโมชั่นเติมครบ300นะครับก็คือได้เป็นเซตนี่ฮะ300ได้เลยแบบไม่ต้องลุ้นนะฮะทุกคนตามนี้แต่เซตที่โหดสุดของเซิร์ฟนี้นะทุกคนมันไม่ใช่เซตพวกเมื่อกี้นะครับเพราะเซตที่โหดสุดกับตัวละครที่โหดสุดเนี่ยมันคือนี่ครับตัวละคร 70 GC นะครับผมกับเซตก็เซตนี้ครับผมเซต 70 GC ไงล่ะบอกเลยว่า GC เซิร์ฟนี้มันสำคัญผมบอกไปแล้วนะครับทุกคนก็ดูดิ70 GC นี่คือเติมประมาณ700 บาทนะทุกคนเห็นไหมเติม 1,000 ได้100 GC พอแล้วถ้าจะซื้อเซต GC เนี่ยก็เหมือนเซต 1,000 เอาง่ายๆเหมือนตัวพันแหละครับผมบอกเลยว่า ตัวพันเซตพันก็คือเซตที่โหดสุดในเซิร์ฟนะครับส่วนวิธีซื้อก็ซื้อที่เว็บเติมเงินนะครับกดไปตรงนี้ครับผมซื้อตัวละครซื้อไอเทมคือนี่ทุกคนเห็นไหมนี่เลยนะครับตามนี้ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เดี๋ยวผมเอาเซตเนี้ยไปเซิร์ฟแน่นอนครับเอาไปลุยแน่นอนทุกคนไป่ะสำหรับวันนี้ขอไปวอร์มหน่อยละกันนะครับจริงๆตอนนี้เห็นไหมคน on แค่22 คนแต่บอกเลยว่าปกติช่วง peak ๆประมาณ3โมงถึง5-6 โมงเนี่ย5โมงดีกว่าคนมันจะประมาณ50กว่าคนเว้ยแต่ตอนนั้นเนี่ยผมโหลดเสร็จละแต่ผมยังไม่ได้ว่างมาทำคลิปตอนแรกว่าจะทำตั้งแต่5โมงละแต่มันมีคนใช้โทรมาเรียกผมไปรับมันอะดิมันกลับบ้านไม่ได้ไงไอเอิญนะครับผมไปรับไอเอิญที่ตลาดนะครับมันเพิ่งทำงานเสร็จนะครับก็คือบอกเลยว่า ไม่งั้นนี่บอกเลยว่าได้เล่นตอนนัวๆแล้วนะครับก็ขออภัยคนดูด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าคนใช้มันโทรเรียกอะครับก็จริงๆผมไม่ได้กลัวนะสงสารมันนะสมเพชเวทนานะครับผมเลยต้องขับรถไปรับมันนะครับเพราะว่า มันกลับบ้านไม่ได้นะครับเด็กมันกลับบ้านไม่ได้ทุกคนนะครับก็ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะแบบ ขู่ไปเลยถ้าวันหลังโทรมาอีกนะจะกระทืบให้ด้วยนะครับจริงแต่ที่ผมเกรงใจไงรักษาภาพลักษณ์หน่อยเดี๋ยวคนดูบอกพี่กระทืบแฟนมันจะไม่ได้แล้วก็จริงๆอย่างที่บอกไปครับมันไม่ได้อยู่สถานะแฟนครับมันเป็นคนใช้ผมนะครับ <laughs> โธ่ คนก็รู้นะคนใช้อะไรเฮียคนใช้ตังค์กูเนี่ยไอสัตว์เอ้ยได้มาไปหมดเลยเฮีย ใช่ไหมไป ชี้จุดตรงนี้ไปเลย คนที่เฮียชี้จุดตัวเองครับทุกคนมาเข้าเรื่องดีกว่าซื้อกระเป๋ามันต้องกระเป๋าความสามารถเท่านั้นทุกคนมันก็ อันนี้ผมไม่รู้ว่าบวกอะไรแต่ได้มาแค่2อันน่าจะเป็นของดีเพราะว่ามันเป็นกระเป๋า90ไม่รู้อ่ะมันเป็นของจากกล่องไม่ใช่ดิอ่ะก็เป็นอันใหม่แล้วขอยกอันนี้เป็นของใหม่ทุกคนโอเคอันนี้จะดีกว่านะครับอ่ะมีคนลงมาปะอ่ะนั่นใช่เลยอ่ะ300ทุกคนได้ครับผมวันนี้คือผมรู้สึกว่าผม top form ยังไม่รู้อ่ะตั้งแต่เมื่อวานมาแล้วผมเอา300บวกเลยแล้วกันนะครับถือว่าทำการทำแบบว่า แบ่งเซตให้มันดูง่ายดีทุกคนเห็นไหมมันดูง่ายเลยว่าอันไหนเป็นเซตอันไหนไม่ต้องงงดีทุกคนผมชอบนะอันนี้ผมชอบอาจจะดูรกหูรกตานิดนึงแต่ผมว่ามันทำให้คนที่เล่นไม่เป็นอ่ะได้รู้ว่าเซตนี้คู่เซตนี้นะไม่งงด้วยเพราะบางอันอ่ะเคยเห็นไหมบางเซิร์ฟที่ผมลงสลับกันอ่ะ ปืนมันคล้ายๆกันไงเสร็จมาลงปืนกากเซตโหดเรียบร้อยเลยนะครับ มา จอนี้ก็บวกเลยละกันนะครับส่วนมีดนี่ก็ไม่เป็นมีด150ใช่ไหม90มาที่ละ มาที่ละเอาไงหนุ่ม ผมพลาดเหรอทุกคนเดี๋ยวไม่ใส่แม็กก่อนใส่แม็กก่อน นี่คือตาแรกนะครับ เฮ้ยเกือบตายโอ้โหทุกคน โอ้ยแม่นหัวแทวะอาทิตย์ปะเนี่ยไอสัตว์ ไม่อยากพูดเลยทุกคนเดี๋ยวมันรู้ไปเรานะฮะ เฮ้ยผมปั๊มยาทุกคนโอ้โหไม่เอาใหม่เลยเมื่อกี้ผมได้เปรียบมากๆโอ้โหดูมันมืดเลยทุกคนมันย่อจนมันมืดเลยนะครับคือเมื่อกี้ผมพลาดตรงที่แบบว่าผมรีบปั๊มยาเร็วไปหน่อยเอาใหม่ มีน้ำใจนักกีฬานะคนนี้ถือว่าดีนะครับนี่ถ้าเป็นผมที่ผมยิงซ้ำไปแล้วผมบอกเลยว่าไม่รอหรอกไม่รอหรอกจริงๆถ้าเป็นกูกูไม่รอตั้งบังเกอร์หรอกกูยิงซ้ำไปแล้วนะครับถือว่ามันเป็นคนดีมีน้ำใจนะคนนี้ไอสัตว์โป๊ไปไหนเนี่ย <laughs> ลองแล้วกู อ้าวผมปั๊มยาไอ้เอ้ยผมลนทุกคนเมื่อกี้มันหน้ามืดทุกคนคิดว่าแบบเลือดน้อย โอ้ไม่น่าเลยว่ะเมื่อกี้ นี่บอกแล้วกูมีน้ำใจนักกีฬาหรอกไม่รอตั้งบังเกอร์หรอกกูน่ะ เกือบตายขออภัยที่กินการ์ดคือแบบใส่300มึง300 บาทแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย โอเค เอายังอ่ะเอายังเอา โอเค มาผมว่าผมแตกทุกคนแต่ผมขอแบบว่าถือว่าขอให้ว่าแบบเต็มที่หน่อยแล้วกัน เนี่ยทุกคนไม่รู้ว่ะเซิร์ฟนี้อันนี้ผมไม่ได้ไม่รู้อ่ะอันนี้ความรู้สึกผมนะคิดว่าเซิร์ฟนี้เวลาโดนยิงปุ๊บเนี่ยแค่ประมาณ 40% หน้าจอมันเริ่มคำๆมืดๆแล้วผมเลยแบบว่าคิดว่าตัวเองมืดนะครับจริงๆคือเหลือ 40% กว่านะ เนี่ยแม่งแค่ 35% กูก็แบบรู้สึกมันมืดมันมืดแล้วทุกคน เนี่ยมันแบบไม่รู้ว่ะมันมืดไวไปผมเลยไม่ชินผมเพราะว่าผมเป็นคนแบบว่าผมไม่ค่อยมองหลอดเลือดนะครับผมจะมองที่แบบว่าความมืดตัวเองแล้วค่อยมองหลอดเลือดทีหลังนะจะมองความมืดตัวเองก่อน นะครับ มันออกโทนดักดัก ดักไป เนี่ยเมื่อกี้ 50% กูไม่ได้ถอยเลยเมื่อกี้ผมกำลังได้ช็อตกำลังได้เลยเมื่อกี้ อันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริงอ่ะเดี๋ยว เฮ้ย ผมว่าผมต้องแก้ปัญหาละคือต้องมองหลอดเลือดบ่อยๆแต่ถ้ามองบ่อยมันก็ไม่ดีอะทุกคน ถ้ามองบ่อยมันก็ไม่โดนคนใช่ไหมยิงไม่โดนคนใช่ไหมล่ะทุกคนนะครับ เนี่ย 50% ปั๊มน้ำคุยอะไรยิวไอสัตว์ ผมเป็นอะไรของผมวะเนี่ย นี่ 30% เฮ้ยปั๊มเร็วไปอีกแล้วมันต้องประมาณ 30% เป๊ะๆทุกคนเมื่อกี้34 35ผมปั๊มแล้วเมื่อกี้ ปั๊มยาสวย แล้วก็ตายนะครับ ไปพลาดตอนแรกนะครับปั๊ม 35% นี่โอ้โหที่กูตายใหญ่ๆหลักๆนี่คือแบบว่าเป็นเพราะอะไรนะมันหน้าจอมืดอ่ะนี่ผมไม่รู้ว่ะผมไม่ชินอ่ะทุกคนผมยังไม่ชินกับเซิร์ฟนี้ว่ะ มันยังไม่มืดมันยังไม่เทาเว้ยแต่ขอบมันมืดแล้วก็คือผมชินไงอะไรที่แบบว่าพอขอบมืดปุ๊บต้องปั๊มยาไงปกติถ้าขอบมืดเซิร์ฟอื่นอะบางเซิร์ฟอาจจะแบบว่าเหลือประมาณ 10-20% แล้วนะครับเอ้ย30% แล้วนะครับแต่นี่คือต้องรอเทาเลยว่ะ แต่ที่บอกไปครับผมไม่ค่อยดูสีจอเท่าไหร่ผมแบบ เน้นที่แบบ ขอบจอสงสัยเล่นเซิร์ฟนี้ต้องปรับใหม่ทุกคนต้องมองที่อันนี้ว่ะเขาเรียกว่าอะไรนะมองที่สีเกมว่ะมาถ้าไม่เทากูไม่ปั๊มอ่ะกูกลัวปั๊มไม่ทันอ่ะถ้ามันเทาอ่ะกลัวจะแบบเทาปุ๊บล่วงปั๊บนะครับทุกคนนะกลัวเทาปุ๊บล่วงปั๊บนะครับแม่ มาขอเปิดกล่องซะหน่อยหนึ่งแล้วกันเอาเป็นกล่องสุพีมแดงและกล่อง150นะครับทุกคน ไปน้องบอกเลยว่าเดี๋ยววันนี้ผมเล่น 70 GC แน่นอนทุกคนไม่ต้องกลัวผมจะไม่กล้าเล่นอายุมันกล้าอยู่แล้วเดี๋ยวเอาไปเกียร์แน่นอนทุกคนเพราะว่าถ้ายิงแตกก็ถือว่าแจกไปแล้วกันนะทุกคนนะจังหวะนี้ก็บอกเลยว่าเซิร์ฟนี้จริงๆคือคน50บวกนะครับแต่ผมมาช้ากันไปหน่อย เปิดของโชว์เนี่ยบริษัทอะไรทุกคน มาดิ150ก็ได้แล้วก็ถือว่าได้ warm หน่อยได้ warm หน่อยฮัลโหลมา150หน่อย ปืนแหละแม็กลูกซองใส่12แก๊ก
มาดิมาดิ
ก็มาดิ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 รอเฮียอะไรอ่ะ
พี่อยู่จำผมได้ป่ะพี่
อ๋อมึงใครวะ
ผมเล่นอาร์เตอร์ฟิกกับพี่เมื่อวานมั้ง
มึงชื่อตัวมึงชื่ออะไรตัวเมื่อวานอ่ะ
โอเพนโอเพน
อ๋อเด็กเฮียมาดิมาดิเอาให้ด้วยสัตว์มา
อย่าโดนเปิดอ่ะอย่าโดนเสิร์ฟอะไรเงี้ย
เอ้ยมาเร็ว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 
ฮะขิงขิง
เผื่อปั๊มยาไวมาตานี้บอกเลยว่าอันนี้คือเลือกที่ดีด้วยใช่ไหม
ใช่มาดิมาดิ
จะเอกจะตายตรงนั้นเลยนะเว้ยตรงถนนเลยนะ
มาดิมาดิตายมึงตบได้ควาย
<laughs> ไอคนนี้มาตามผมมาจากเซิร์ฟเวอร์ดีกว่าทุกคน เฮ้ยโอ้โอ้ยเมื่อวานเองมีเพื่อนนะเมื่อวานเล่นเซิร์ฟเมื่อกี้เซิร์ฟเมื่อวานเองมีเพื่อนเซิร์ฟนี้1-1คือเอาอะไรมาสู้โอ้โหพูดไม่จบเลยออกแล้ว ถ้าใครจำได้เราไปหาดูคลิปเมื่อวานนะครับไอโอเพนแต่ผมเจอมาอยู่ในเซิร์ฟเมื่อวานนะมันตามมาเล่นกับผมว่ะเฮ้ย FC ตัวจริงนี่หว่าไอ้น้องบอกแล้วเมื่อวานเองมีเพื่อนเองมีตี้อย่าเองรู้พี่ได้น้องแต่ถ้า1-1เองก็สู้พี่ไม่ได้โอ้ขอโม้หน่อยเอ็กอาร์สมัตน้อง เฮ้ยไหวปะวะน้องเองไหวปะเนี่ยพี่ เฮ้ยเองจะฝันร้ายพี่กูเองฝันร้ายเองพักก่อนไหม ปากกูแซบเนาะทุกคนขออภัยปากแซบผมปั่นมานะครับเพราะว่าเมื่อวานกูโดนแก๊งมันลุมกูแตกนะครับ
พี่ได้ไหม
อะไรนะอะไรนะ
ขอถามนะครับได้ไหมผมติดตามพี่ผลงานพี่มาตลอดเลยนะ
ไอ้เหี้ยมึงเมื่อวานมึงยิงกูเลยสัตว์จะปากแซบเมื่อวานมึงยิงกูเลยเด็กเหี้ยเมื่อวานมึงยิงกูอยู่เลยกูจำมึงได้
โจปอนไอ้ควาย
ตัวปลอมเหี้ยอะไรมึงคนบอกกูเองกูชื่อโอเพนมึงบอกเมื่อกี้ไอ้สัตว์ เอากล่องนี้ให้แล้วกันนะถือว่าคนตามมาเล่นอ่ะเอาไป
ครับพี่ครับพี่
อ่ะไปละ
อ้าวดิ
<laughs>
เอาพี่อย่าเราผมดี
เอาเลข9เลขนำโชคเว้ยแต่อย่างมึงอะคนอย่างมึงอะจบได้เลข13มึงอะ
ผมอยากได้สีแดงครับพี่
เอ้ยเปิดหมดแล้วสีแดงเปิดหมดแล้วเฮ้ยแอดมาให้น้อย
มีเศษ300ขอไม่ได้เหรอพี่
ไม่มึงเปิดอันนี้ก็ได้300แล้วดวงมันมากล่องกูมีดวงทุกอันอะ
มันไม่มีครับพี่อันนี้มันไม่เปิด300มันไม่มีครับ
มันมี S บวกไง
สูงสุดมันแค่150
มึงไปดูหน้าภาพไปดิมัน S บวก
อันนี้ของแก้มือ แต่นี้นะขอ2แม็กพอถ้าไม่2แม็ก
ได้เดี๋ยวจัดเดี๋ยวกูจัด
ถ้า2 แม็กไม่ตายเลย
งั้นเดี๋ยวพี่จัดให้แม็กเดียวเลยน้อง
ค่ะ มาขอเล่นจริงจังหน่อยนะ
เอาสักทีเถอะ
ห่วงหรือไงครับ
ขอเล่นจริงจะสักทีเถอะโอ้ <laughs> ปากไปโดนผมไปดีกว่าทุกคนได้เวลาแล้วทุกคนเลยขอหนึ่งพอตัวละเดี๋ยวเราไปเกรียนคนในเซิร์ฟธรรมดาเลยแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ทำแบบจิบสิบเจ็ดปัตตาลิ้นพันนะไปเอาเซต70 GC ตบคนดีกว่านะครับเพราะว่าตัวละคร70 GC มันก็ต้องคู่กับเซต70 GC มาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะเซต70 GC แตกหรือเปล่านะครับทุกคนในวันนี้มาดูกัน
ปืนไฟ1,500
เออต่างกัน200แต่วัดได้อยู่
ปัจจ้าปืนใส่1,500
ไฟมันถูกกว่า
คนคมอ่ะคนคมมาวัดได้
คนคมมาได้เอ้ยเฮียใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูที่ทางกันนะไอสัตว์
ไอเสือลุย
แรง
มาทุกคน70 GC อ๋อเป็นที่อะไรอยู่ไอสัตว์
สุดปะ
มาทุกคนบาลาไซตามะ
อยู่ดีก็ได้ปืนไหม
มันใช้ปืน Mac VSS นะครับผมขอทำการ
ฟิวเลยอ่ะได้ปืนอ่ะ
เปลี่ยนแม็กรอน199นี่ราคากางเกงเลยนะไอสัตว์
อ่ะข้าว
นะเธอไม่เหงาหรอก อย่าบอกว่าเหงาเลย
ปืนล่า
อย่าบอกเฉยๆรู้สึกว่าเหมือนเซิร์ฟนี้มีคน stream อยู่นะครับทุกคนจะเป็นน้องอิงนะทุกคนลองมาหาดูได้น้องอิง
ดีปะ
ผมเหมือนเห็นน้องเขา stream อยู่นะถ้าใครอยากมาล่านัก stream เนี่ยก็มาล่าน้องมาได้นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนอันนี้ก็คนหนึ่งนะฮะชื่อเฟซตามนี้เลย
อะไร เนี่ยสองคน
เฮ้ยยืมมาแล้วยืมมาแล้ว
อยู่มาแล้วรู้เยอะนะสัตว์รู้เยอะนะเดี๋ยวผมหาดูก่อนเฟซมันชื่อน้องอิงอะน้องอิงคารัตมัน
ไอ้เหี้ยยืมมา
stream อยู่นะครับทุกคนก็ลองมาหาดูได้นะ เป็นเซิร์ฟประจำของน้องมันมั้งทุกคนน้องผมเองอะนะครับ เฟซมันชื่อเนี่ยทุกคนน้องอิงอ่ะ
ตีมาดิ
เฟซมันชื่อเนี่ยทุกคนเนี่ย
สวัสดีครับ
อิงคารัตนะครับเรามาดูได้นะครับ
เดี๋ยวช่วย
เอออย่าโดนนะ
เออไม่ดูหรอก
พี่ยูตี้มาพี่
อ้าวปากแซบงี้ตายไม่สวยนะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยใครตีไหนแจวตีผมหน่อยครับผมขอเข้าหน่อยครับพี่ครับ
พี่สวัสดีครับ
โอ้เต็มแล้วไอ้เหี้ยตีเต็มมันไปไกลเลย
ไอ้โจ๊กตีพี่ยูดิ
เออขออยากกินไงคนปากแซบมาแก้หรอ
กูเองปากแซ่บ
มึงออกตีกูไปเลยนะมึงไปไกลเลยนะไม่ต้องยิงกูนะมึงอะ
เอ
เออมา
อแค่ของแค่ของ
ตีเลยครับตีเออเดี๋ยวเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยแจกดิ
พี่ยู
เอ้ยไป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 มันตึกมันด่ากูไหมตึกมันด่ากู
ออกไป ออกไปเลย
เอ้ยไม่มีเชี่ย
ตึกมันด่ากู ตึกมันด่าพี่ไปเอาไปดิเออไปเอาดิ
เฮ้ย ตีไปดิ
ตีตึกมันด่าพี่มา
ตีตี
ผม มาเล่น
กูให้ตีไม่ได้ให้เทรดเฮ้ยเทรดอะไรมา
เดี๋ยวตีดี
ไอ้ที่หิวของนะหิวของนะเราอะ
นี่ไงนี่หัวตีเนี่ย
มึงตีกูด้วยแล้วมันก็ตีกู
เอาก็
ตีมาพวกมึงจับตีดิ
มึงพวกมึงเพื่อนกันมึงก็จับตีดิกูไม่รู้ใครเพื่อนกันมึงจับตีดีไปเอาตึกเร็วๆ
จับตีกันเลย
จับตีดิตึกมันด่ากูเร็วๆตึกมันด่ากู
มาเลยคนเดียว
ได้เดี๋ยวมึงแตก
เนี่ยก็ตียูไปดิให้ยูช่วยไปของบน
ไม่เอากูอยากซัดไอ้
โอ้ยไม่ต้องกูไม่เข้าเมืองจอห์นวิกไปไกลทุกตีเลยจอห์นวิกไปไกลทุกตีไป
อายุมายังวะ
บางใครจะตีแม่พิบไปไอ้เหี้ยกูจะไปยิงตึกมาตีแม่พิบเลยครับพี่ครับ
ผมว่าพี่
ไม่พิบไม่พิบไม่พิบ
พี่เลยพี่ยูแจกกล่องพี่
ตีแล้ว ไม่พิบ
แจกกล่องหน่อยพี่ยูแจกกล่องหน่อย
เล่นก่อนเดี๋ยวแจกเล่นเสร็จเดี๋ยวแจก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 
ไม่ใช่
เดี๋ยวแจกเดี๋ยวแจก300เล่นเสร็จก่อน
มึงตีเด็กไปตีเด็กไป
เลขอะไรเลขอะไรอะไม่พิบดิไม่พิบดิไม่กระพริบไว้
เออ
เออมาพี่
ไปถมตึกหน่อยกูไม่ไหวแล้วตึกมันปักดีว่ะ
ไอ้ยืมตึกมีนะยืมตึกมีนะระวัง
เออมันมีอะไรวะตึกมันมีอะไรวะเรา
มีเยอะ
300เรามี300แล้วกลัวอะไรวะเฮ้ย
ไม่มีอะไรแต่เยอะ
มีตายสองตัวยูมีตายสองตัว
ชาเอวสวัสดีครับน้องชาเอว
วันนี้ เด็กเฮีย
มันมีแต่
ไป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 เนี่ยพี่ก็นี่ก็สตาร์ทมาเหมือนกันเนี่ย300เนี่ย
ไอเยวกูเล่น150ช่วยหน่อยเยว
ไปดิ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 
ไปดิ
ให้รอดนะไอ้สัตว์ให้รอดมาแล้วจะช่วย
ไอยูแฮกไปเลย
ไอ้เฮียไม่ต้องถึงตึกหรอกไม่ต้องถึงตึกหรอก
ตายเถอะแกมันของจริง
ไอ้เฮียทุกคนมันล่อซื้อผมเย็ดแม่กูเข้าไปแอคอาร์ทำไมเนี่ยกูกลับไปถึงหนึ่งดีกว่าทุกคนผมไม่เอาละไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงนี่มึงเหลี่ยมกูไอ้สัตว์เย็ดแม่มันเหลี่ยมผมทุกคนไอ้เหี้ยมึงเหลี่ยมกูเหรอเย็ดแม่แตกไปเซตหนึ่งเซตพันกูไอ้เหี้ยแตกไวมากเลยทุกคน เหลี่ยมกูนะไอ้สัตว์เหลี่ยมกูนะ ไอ้สัตว์เหลี่ยมกูนะไอ้เหี้ยเหลี่ยมกูนะเย็ดแม่
ยูหัวร้อน
เจอกูนะไอ้สัตว์
โอ้ยโดนลวกไปดิโดนลวกแตก
เหลี่ยมกูนะมาไอ้เหี้ยเราดิกูเอาแล้วไอ้สัตว์
โง่โง่โง่
เอ้ยใจเย็นดิ
เอ้ยตีอยู่ไปตีอยู่ไป
ออกมาก่อนแล้วจะออกมาก่อนไม่ฟังก่อนถามก่อนก่อนไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง ตีแล้วพี่
เว้ยเซ็ตกูหมดแล้วไอ้เหี้ยกู
ไป
เทพเจ้ามัลติเซิร์ฟ
ตีแล้วกูตีแล้ว
เอ้ยยูรับตียู
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งเอาตบกูว่ะ
โง่ไงโง่เป็นแน่นอนโง่เป็นแน่นอนโง่โง่
เออแม่งไอสัตว์ยู ฟังกูเปิดฟังกัน
หนึ่งหนึ่งกูปะล่ะมาแกเอาละฮัลโหลหนึ่งหนึ่งกูเปล่าฮัลโหลใครมาแกใครยิงกูอะ
ไอ้
ใครยิงกูมาแกหนึ่งกูเปล่ากูถามจริงมาหนึ่งหนึ่ง300กูมา
เอ
ฮัลโหล
อยูหัวร้อน
แจ๋วเปล่าแจ๋วเปล่าอย่าเกลือเออ
เออไปเปลี่ยนตัวมันดีไปเปลี่ยนตัวมันดี
เออ
โอ้
มดกัดโคตรเจ็บเลย
โซนหนึ่งโซนหนึ่งโซนหนึ่ง
กูไปดีกว่าทุกคนผมว่าผมไม่ไหวมาเซ็ตผมหมดแล้วเฮียเซ็ตพันไม่ได้เล่นเลยคุยดูแม่งล่อซื้อใครจะไปคิดว่าจะมีไอ้เฮีย อู้ทุกคนผมพอแล้วผมท้อไปหนึ่งดีกว่าแม่พอแล้ว เซ็ตหมดไอสัตว์เฮ้ยผมหงุดหงิดมากเลยเมื่อกี้น่าจะยิงกับแม่งเข้าเซฟไม่ทันด้วยคุยพันแตกโง่ๆเลยกูเฮ้ยคิวที่หงุดหงิดว่ะแล้วก็ add ให้มาเซตเดียวด้วยนะครับแต่ที่บอกไปว่าถ้าแตกก็แจกไปนะครับแต่ก็ ไม่เล่นเลย หนีบ้างหนึ่งดีกว่าไปละทุกคนพอ ขอโทษด้วยครับถ้าใครรอผมในเซิร์ฟธรรมดาแล้วผมไปไม่เล่นนะก็เจอมันตบไปไอ้เหี้ยตอนแรกกู <laughs> มัน จะด่าเขาก็ไม่ได้หรอกมันก็
เกรียน
เป็นเวรกรรมอยู่แหละคือกูก็จะไปตบเขาแหละแต่คือแบบ กูไม่คิดว่าจะมีไงไอ้เหี้ยยัดแม่แล้วกูปากแซบมาเยอะด้วยกูหงุดหงิดมากเลยอยากเจอหนึ่งกับพวกเมื่อกี้ว่ะ กูลมร้อนเลยมายาวหนึ่งไว้สัตว์แม่ร้อนร้อนจะจัดตอนนี้บอกเลยนี่กระเป๋าก่อนกระเป๋าก่อน ร้อนตอนนี้บอกเลยว่าร้อนมากทุกคนกูหาที่ลงนี่สัตว์กูไม่ลงละเซอร์มาแกะกูดึงหนึ่งไงแหละไอ้เซ็ตผมหมดแล้วไอ้สัตว์ยัดแม่ ร้อนเลยอันนี้ร้อนจริงเหี้ยร้อนตรงที่แบบผมไม่เสียดายชนะ พอที่บอกว่าแจกก็แจกไปแต่ก็เสียดายตรงที่แบบกูเอามากูไม่ได้เล่นนะครับคืออะไรอะ
ฝากลูกเมียข้าด้วย
หงุดหงิดเลยคือจะบอกว่าเอามาพันกูไม่ได้เล่นไอ้เหี้ยเตรียมปืนไว้เรียบร้อยแล้วโอ้โห ผมโดน SS บวกคือผมไปกระถามว่ามันแรงขนาดนี้เลยเหรออุ้ยมาแล้วใครเล่น G10C ก็ระวังนะครับเพราะว่าไอสัตว์ตายได้เลยอ่ะคือแบบสวรรค์น่ะถึงสวรรค์น่ะยัดแม่ถึงสวรรค์น่ะไอ้เหี้ยคือแบบโอ้โหกูหงุดหงิดว่ะไอสัตว์เอ้ยอย่างที่บอกไปครับว่า 70GC อ่ะเป็นเซตที่โหดที่สุดนะครับแต่เมื่อกี้ผมโดนลุมอ่ะซึ่งผมไม่ทราบว่าผมโดน SS บวกลุมกี่คนนะครับแต่มันมีหลายคนแน่นอนเพราะกูแตกไอ้เหี้ย นะครับเพราะถ้าหนึ่งอ่ะมันไม่ระคายหรอกกูบอกเลยหนึ่งไม่ระคายนะครับแต่โดนลุมมาดิ แล้วเมื่อกี้มองไม่ทันด้วยว่าไม่กี่คนบ้างนะเพราะว่ามันซ่อนเซตหมดเลยไง อย่างที่บอกไปกูจะด่ามันเต็มๆมันกูก็ด่าไม่ได้หรอกเพราะกูก็ไม่เหลี่ยมใส่มันเหมือนกันแหละเออกูก็เหลี่ยมใส่เขากูก็ต้องยอมรับตรงนี้ <laughs> กูก็เตรียม <laughs> กูก็เสือกเตรียมไปตบเขาไงนะครับ ไอ้เหี้ยกูพอละกูไม่ไปละนะผมขอโทษด้วยแล้วกันอย่างที่บอกไปครับว่าขอโทษที่ไม่ไปเซตทำเซตโซนแล้วนะเพราะว่าไปก็แตกครับเห็นไหมล่ะ
ลุย
ขนาดเซต70 ทียังแตกเลยนับภาษาอะไรเซตพวกนี้ไอ้เหี้ยจะเหลือคุยล่ะนะครับ ไปเล่นธรรมดาแค่เครียดนะครับ เมื่อกี้ตัวละครกูก็ตัวละครที่แบบดีสุดในเซิร์ฟออฟกันออฟเยียนะครับตัวละครผมเนี่ยคือแบบ มันสุดในเซิร์ฟแล้วคือแบบ เอาเราข้างในเซฟข้างในเซฟโอเคโอเคโอเคตบกูไม่ได้นะตบกูอีกไม่ได้ไอสัตว์กูหลอดหมดแล้วได้กูบอกแล้วกูหลอดหมดแล้วเนี่ย
หัวร้อนโดนไก่ยิง
พ่องตายวะ โดนเลยละกูโดนเลยละทำไมวันนี้กูซวยยังวะ เป็นเฮียโดนตบอย่างเดียวมึงขอ1-1ใส่ตับมากูดิเฮียทุกคนผมไม่ไหวละผมเจอมันตบว่ะทุกคน SS บวกกูมีไหมกูมีอยู่แต่ผมไม่รู้ว่า SS บวกเนี่ยมันจะต่างกับอันนี้เท่าไหร่ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าแนวของแรเนี่ยผมก็เล่นก็ไม่ได้เชิงเซียนแต่อย่างหนึ่งคือกูไม่ได้เล่น macro เข้าใจไหมถ้าเซตเท่ากันสู้กันเนี่ยกูก็ยากแล้วเห็นไหมกูเอาแล้วกูแบบว่าแล้วยิ่งเจอเซตที่มันต่างกันเนี่ยผมจะสู้มันไหวเหรอทุกคนคิดดูนะครับผมจะเอาอะไรไปสู้มันไหว นะครับไอ้เหี้ย หงุดหงิดเลยกูเจอไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตบไอ้สัตว์ซวยจริงเย็ดแม่ผมเต็มแม็กก่อนอันนี้ผมไม่รู้ว่าใช่แม็กอะไรนะมาตาท้ายทีก็เล่นๆไปสักหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเซตใหญ่ไม่เล่นเลยคือผมอยากเล่นบ้างอะมา เมื่อกี้มันอยู่สัก11นะครับ มันเอาเอสบวกตบเดี๋ยวมีคนแตกอะเดี๋ยวผมไปเล่นกับมันที่เอาเอสบวกเจอไซตามะเอ้ยเจอกับ 70 GC แต่ไม่น่าไหวหรอกทุกคนแต่ผมจะลองสู้สุดใจดูนะสู้สุดใจแต่ก็แบบ ก็ไม่อยากแตกให้มันเหลี่ยมอะไอ้เหี้ยคือกูก็ไม่อยากแตกให้มันได้ไงแต่ก็อยากยิงกับมันนะครับทุกคนคืออยากลองเซตใหญ่นะว่ามันจะต่างกันแค่ไหนนะผมจะลองหน่อยขอสักแป๊บนึงผมจะพยายามไม่มาสุดแล้วกันนะแค่จะลองให้เขาดูว่าระหว่างเซตใหญ่ชนเซตใหญ่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ1-1ลองแบบท่านดู1-1ก่อนนะครับแต่ถ้าโดนลุมเมื่อกี้ก็ โคเห็นใน safe zone แล้วว่าเป็นยังไงแตกไอ้เหี้ยเราคุยอะไรอย่าย้ำนะใครคลิปนี้ใครคอมเมนต์ด่ากูนะกูแบนนะสัตว์กูร้อนนะคลิปนี้กูพูดตรงๆมึงอย่าตอกย้ำกูไอ้เหี้ยกูรู้ว่ากูโง่ไอ้เจ็ดแม่คือเวรกรรมกูอย่าบอกไป เหี้ย จะตบเขาเหี้ยโดนเขาตบเองไอ้สัตว์กี่ตัวไม่รู้ผมอยากจะรู้บ้างเลยว่ากี่ตัวที่ตบกูเมื่อกี้ไหลเป็นน้ำเลยไอ้สัตว์กูนึกว่าเลือดบักไอ้เหี้ยติดเชื้อปะเนี่ยกูถามจริงคุยเดี๋ยวใครคอมเมนต์ด่ากูแบนได้บอกตรงๆคลิปนี้ผมขออภัย นะครับ แต่ใครที่ยังให้กำลังใจทุกคลิปก็ขอบคุณมากมันจะมีอยู่นะคนดูผมอ่านคอมเมนต์อยู่ต่อให้กูเล่นกากเล่นแย่เล่นโง่มันก็อวยกูชิบหายเลยแบบโอ้โหน้ำตาพี่จะไหลเลยน้อง เจ็ดแม่เฮียนี่นะเฮียนี่เลยสัตว์เฮียนี่เลย มาดิเฮีย มาดิสัตว์ มาดิเฮียเจ็ดแม่มาดิ คุยอะไรสัตว์ เอสบวกแกต่อให้ด้วย70 PC แล้วไงอะ
พลพรรคเกรียน
เซ็ตพันแล้วไงอะ
หนาม
เซ็ตพันเจอเอสบวกเลยไม่เล่นคุยเลยมาไอสัตว์เจ็ดแม่มาดิ กลัวเฮียอะไรสัตว์เนี่ยฮะ หรือว่าเซ็ตผมจะโหดกว่าของมันวะเซ็ตพันอะ ตัวโกง ถ้ามึงรู้เป็นกูมึงจะวิ่งเข้าหากูอย่างรวดเร็วเลย สัตว์มันเหลี่ยมใส่ผมไม่เฮียเนี่ยหรือว่าเซตนี้มันโหดกว่าเซตพันวะ เออ ยิงอ๋อถ้ายิงตัวที่ยิงไม่ให้เข้าหรอทุกคนเออเป็นไม่ได้วะ ผมไม่สังเกตด้วยความเซตไหนถึกกว่ากันนะครับหรือว่าไม่แน่เซตเอสบวกอาจจะถึกกว่าหรือเปล่าวะ ตัวละครโกงแต่แอดบอกว่าตัวละครแต่แอดบอกว่าเซตที่ 10 PC ถึกกว่านะ มาดิดูดิทุกคนผมว่า ชัดแล้วมั้ง ไหลเป็นน้ำเลยทุกคน ผมไม่รู้ว่ามืดหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่ากูหายเร็วเหมือนกัน ร้อนสัตว์ร้อนจีมาดิ อยากจะรู้ว่ามันมืดบ้างหรือเปล่าถามจริงไอ้ช็อตเมื่อกี้ อันเนี้ยกูมืดอันเนี้ยกูมืดไอ้สัตว์ รอเลือดเต็มก่อนดีกว่ารอเลือดเต็มก่อน อุ้ยเชี่ยมันนอนเกือบแล้ว มันเป็นแนววัดสุดทุกคนถ้าเราวัดไม่สุดแล้วปั๊มยาเร็วไปนี่ก็ แตกได้เลยนะ ผมว่าไม่ไหวผมว่าเส้นมันโหดกว่าทุกคนผมไม่รู้นะแต่ผมว่าน่าจะตามที่บินบอกแหละนะครับ เฮ้ย ไม่ไปครับไม่ไปผมไม่ไปผมไม่ไปผมไม่ไปนะครับผมไม่ไปนะครับเพราะว่าที่บอกไปว่า กูโกงของกูน่าจะโกงน้อยกว่ามันอะนะครับเรื่องเซตแต่ตัวละครผมโหดกว่ามันนะเพราะว่าตัวละครผมเนี่ย70 PC คือ ตัวโหดสุดในเซิร์ฟนะครับผมไม่ไปครับผมไม่ไปครับถ้ากูมีเซต70 PC
คอยก็โกงนะพี่ยิวกล้าๆหน่อย
มึงก็มานี่สิมาตัวเซตมึงโกงกว่ากูอะ
อุ้ยอุ้ย ตัวละครหรือเปล่า
อ่ะมึงก็เซตเดียว เอาเซตเดียวกูดิเอาดิเซตเดียวกูดิถ้างั้นนะกล้าเปล่า
พี่เปลี่ยนตัวละครเปล่า
ไม่อะเซตเดียวกูดิ
โอ้ยไม่มีอ่ะ
เฮียไปดีกว่า แม่งลิเกียนตบกูใช่ไหมพอไปดีกว่าทุกคนคลิปนี้ไอ้เฮียเปิดคลิปมาก็ร้อนละไอสัตว์ไอเอิร์เรียกกูไปรับไปส่ง อีกลับไปกระทืบมันสักทีหนึ่งแล้วก็ คือแบบ ไอ้เฮียเซตซาตามะกูไม่ได้ไม่ใช่ซาตามะ70 PC กูไม่เล่นเลยพ่อมึงตายทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ผมขอจากไปวันนี้ขออภัยคำหยาบเยอะใครคอมเมนต์ด่ากูแบนจริงในคลิปนี้ไอสัตว์ไปละทุกคนเจอคลิปหน้าขอบคุณที่ดูจบครับไปละลิงก์กลุ่มใต้คลิปใครตามมาก็พวกมึงอ่ะผมพูดงี้พวกคนดูอ่ะพวกเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆเล่นสบายพวกมุยมาโคมึงตั้งบังเกอร์ดิทันแต่อย่างที่บอกไปใครดูคลิปผมบ่อยจะรู้ว่ากูโง่และกูเล่นไม่ค่อยกูเป็นแบบคลาสสิกกูไม่เล่น macro และกูไม่ค่อยตั้งบังเกอร์ด้วยนะครับมันจะแตกไวก็ไม่แปลกนะครับทุกคนไปละขอบคุณครับ